สวัสดีครับชาว BadnessGamer ทุกท่านอยู่ผม gongza ครับ วันนี้ในเกม Overwatch สอง กันอีกแล้วนะครับ ในส่วนของ Server Test นะครับ วันนี้ก็จะมาพูดกันว่า Lifeweaver เนี่ยมาพูดคุยกับคนดูว่าเหมาะกับเล่นกับซับตัวไหน เออ นะครับ โอเค ก่อนอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ครับ เป็นกำลังใจ gongza ด้วยนะครับผม
Every moment
เกริ่นกันไว้สักนิด หนึ่งในส่วนของ
growing into who you truly are.
Lifeweaver นะที่ผมเล่นมาอันนี้ก็คือในส่วนของเซิร์ฟ test นะครับ ยังไม่ใช่เซิร์ฟหลักเนาะ ก็ผมไม่รู้ว่าจะมีการปรับอะไรบ้างหรือเปล่า แต่ก็เรื่อง heal หลายๆคนก็บ่นกันว่าเป็นตัวละครที่ heal ช้ามาก แล้วก็
The warmth of firelight.
เนี่ย เนี่ย เนี่ยจังหวะ heal เนี่ยที่ผมบอกอะกว่าจะ heal ช่วยเพื่อนแต่ละคนเนี่ย คือถ้าคุณแค่โฟกัส heal แค่คนเดียวอะเผลอๆยังไม่ทันด้วยซ้ำนะที่ผมเคยทำคลิปไปว่าแบบลองเอาแบบเล่น gameplay ดูขนาดเล่นกับ bot อะยัง heal ไม่ทันเลยถ้าคิดเล่นกับคนเนี่ยครับจะ heal กันทันหรือเปล่าเนาะดังนั้นก็วันนี้จะมาพูดว่า Lifeweaver เนี่ยควรเล่นกับใครอ่านะครับโดย support นะตอนนี้นะครับถ้าไม่นับ Lifeweaver เนี่ยก็มีทั้งหมดอ่าแปดตัวด้วยกัน ก็จะมีอันนาบัพติสบริกิตคิริโกะลูซิโอเมอร์ซี่มอยล่าแล้วก็เซนยาต้าครับอ่ะผมขอตัดทีละตัวเลยแล้วกันนะเซนยาต้าก่อนเลยเซนยาต้าสำหรับผมผมคิดว่าในส่วนของ Lifeweaver เล่นกับเซนยาต้าได้ไหมคือถ้าหยิบมาเพื่อจะเน้นในส่วนของการทำ damage ผมว่าเหมาะสม เพราะว่า Lifeweaver เนี่ยเป็นตัวละครที่สามารถสร้าง position ให้กับทีมได้เยอะมาก ถ้าหยิบเซนยาต้ามา เราต้องบอกไว้ก่อนเลยว่า heal เนี่ยคุณแทบจะบอกเลยว่าทีมหัวร้อน <laughs> ทีมบอกว่าไม่มี heal แน่นอน คือถ้าเล่นแท้งที่เป็นแท้งที่แบบไม่มี skill ในการฟื้นฟูตัวเอง เช่นแบบ อ่า ใครอะ ไรฮาร์ดเอ่อซิกมาซิกมาก็มีนะวิสตันนะไรฮาร์ดวินสตันอะไรแบบเนี้ยก็อาจจะเอาตัวรอดได้ลำบากดีว่าอะไรแบบนี้ครับ แต่ถ้าหยิบตัวละครที่แบบว่าเป็นตัวละครที่ฟื้นฟูลูกตัวเองได้ comp นี้ก็เล่นได้อยู่นะครับ ก็ในส่วนของเซนยาต้าก็ด้วยความเป็นตัวละครที่ heal ได้แค่ตัวเดียวเหมือนกันนะ ถ้าหยิบมาเพื่อ heal เนี่ยบอกเลยว่า comp นี้ตายแน่ๆครับไม่ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ แต่ถ้าหยิบมาเพื่อทำ damage และเซนยาต้าเป็นคนยิงแม่นๆก็สามารถสร้าง position ให้เซนยาต้าเล่นได้นะครับ แต่ถามว่าเล่นยากไหมผมว่าบอกเลยว่ายากมาก ยากเลยนะครับ ก็คือถ้าเล่นกันแบบชิวๆเนี่ยไม่เหมาะแน่ๆในทีมหัวร้อนผมรับประกันเลย ทีมทั้งหมดว่า where is you heal ไปไหนเซนยาต้าโดยส่วนตัวคิดว่าไม่เหมาะนะครับซึ่งอาบอกไว้ก่อนผมทำในส่วนของเป็นโพลด้วยนะ ในกลุ่ม Overwatch นะครับอะลองทายดูว่าจะเป็นตัวอะไรอ่าเดี๋ยวไว้มาบอกตอนท้ายคลิปอ่ะตัวต่อไปผมว่าเซนยาต้าถามว่าเหมาะไหมไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะครับคือฮิวกันไม่ต้องฮิวกันเลย ตัวต่อไปมอยล่าอืมมอยล่าในตอนนี้มีการปรับในส่วนของฮิวได้นานขึ้นนิดนึงวิหนึ่งใช่ไหมแล้วก็เอ่อ Coalescence สามารถ fade ได้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่ฮิวได้ฮิวได้ดีนะ ถ้าแบบอยู่อยู่กับทีมตลอด stay กับทีมตลอดแล้วก็ให้ Lifeweaver ช่วย heal เนี่ยก็ถือว่า heal ได้ในระดับหนึ่งแต่ว่าพอถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยมอยล่าก็จะ heal หมดดังนั้นมอยล่าต้องเป็นคนที่เอ่อเรียกว่าไงอ่ะต้อง control ในส่วนของ heal หลอด heal ให้ดีมากๆเพราะไม่งั้นถ้าควบคุมไม่ดีใช้ไม่เป็นหรือใช้มั่วจนหมดเนี่ย แล้วเมื่อ heal หมดเนี่ยบอกเลยว่าทีมตายนะครับถามว่าเหมาะไหมเล่นได้ไหมเล่นได้แต่มอยล่าต้องเล่นดีมากนะครับเพราะ Lifeweaver เนี่ยไม่ต้องหวัง heal กับเขาเท่าไหร่เพราะมัน heal มี heal น้อยมาก ถามว่าเหมาะไหมไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่คือเล่นได้แหละแต่ก็เล่นตัวอื่นน่าจะดีกว่า ตัวต่อไปเมอร์ซี่ครับเมอร์ซี่เป็นหนึ่งตัวที่ อ่าก็มีคนให้เล่นเยอะนะครับอย่างที่ผมผลโหวตก็อยู่ในอันดับต้นๆนะครับว่าเมอร์ซี่คือเมอร์ซี่เนี่ยบอกไว้ก่อนว่าเป็นตัวละครที่ heal
I'll be right behind
คนเดียวได้จะแบบโหดมากนะครับซึ่ง ในส่วนของ Lifeweaver เนี่ย ก็ heal ได้ทีละตัว แต่ว่าจะ heal ได้ไม่โหดมากดังนั้นถ้าเมอร์ซี่หยิบมาเล่นเนี่ย
Topping you up.
ผมว่า เล่นได้ในระดับหนึ่งถ้า main ถ้า main ถ้าคนเล่นเมอร์ซี่เก่งด้วยนะครับคือต้องดูจังหวะกันตลอดเพราะว่าคนที่เล่นในส่วนของ Lifeweaver เนี่ยก็
You don't look good at all.
เรียกว่าไงอ่ะ ต้องต้องแบบโฟกัส heal ตัวใดตัวหนึ่งที่ไม่ใช่เมอร์ซี่ heal คือถ้าสมมติเมอร์ซี่กำลัง heal ตัวนี้อยู่อะ Lifeweaver ก็ต้อง heal ตัวอื่นที่ไม่ใช่ตัวนี้เพราะว่าไอตัวที่เมอร์ซี่ heal อยู่อะโอกาสตายของเขาคือน้อยพอสมควรว่าเมอร์ซี่ก็ heal ค่อนข้างแรงอะเนาะเออแต่ถ้าแบบเนี่ยเราโฟกัส heal ตัวนี้อยู่แล้วตัวนี้ตายเนี่ยไม่ต้องให้เมอร์ซี่ต้องเปลี่ยนนะครับคือต้องพยายามมองสังเกตเมอร์ซี่ดีๆถ้าเล่น Lifeweaver นะแล้วเล่นกับคู่กับเมอร์ซี่เนี่ย คือเมอร์ซี่อาจจะค่อนข้างช่วยชีวิตคนหนึ่งได้ตลอดอยู่แล้วคนเดียวนะแต่ถ้าคนอื่นที่กำลังจะตายก็พยายามโฟกัสตัวอื่นที่เมอร์ซี่ไม่ได้ heal นะแต่ถามว่าเล่นได้ไหมผมว่าเล่นได้ ถือว่าโอเคเลยเพราะเมอร์ซี่ heal แรงคือมันต้องเล่นกับ main sup main sup จริงๆถ้าเล่น main heal จริงๆ ถ้าไม่ใช่ main heal เล่นลำบากสำหรับ Lifeweaver ครับอืมแต่ skill ดึงนี่คือทุกตัวใช้ได้ช่วยเหลือทุกตัวได้อยู่แล้วนะครับโดยเฉพาะเซนยาต้านี่ถือว่าดีมาก ถ้าเล่นด้วยกันนะต่อไปลูซิโอครับลูซิโอสำหรับผมผมคิดว่า เอามาเล่นด้วยกันดีไหมสำหรับเล่นกับ Lifeweaver ผมว่าเล่นได้ดี เล่นได้ดีในระดับหนึ่งเลย แต่ที่ผมบอกอะ <laughs> คนเล่นก็ต้องก็ต้องมี step ระดับหนึ่งคือมาเดินมาเดินอย่างเงี้ยมาเดินยิงเดินยิงเนี่ยบอกเลยว่า ฮิวกันไม่ทันแน่นอนต่อให้ฮิวเป็นหมู่ก็เถอะและที่และที่เราเล่นไปอะ Lifeweaver จะเป็นตัวละครที่อยู่ฮิวไกลๆดังนั้น Lifeweaver ก็จะไม่ได้ฮิวจากในส่วนของลูซิโอแน่ๆใน fight สมมติเรา fight อยู่ตรงเนี้ย แล้วในส่วนของ Lifeweaver อาจจะฮิวอยู่ตรงนู้นน่ะเนี่ยยืนฮิวอยู่แถวๆเนี้ยคือเขาจะไม่มาที่ผมบอกอะผมเล่นอะเข้ามาใกล้ๆไงก็ตายเพราะ skill มันใช้มันไม่ค่อยทำอะไรได้มากนอกจากกดฮิวฮิวนอกจากเอาปืนมายิงอะเนาะ ดังนั้นก็อาจจะเป็นตัวละครที่ เหมือนให้เพื่อนมาสู้ในในจุดอะให้ลูซิโอสู้ในจุดแล้วก็ฮิวฮิวสู้ฮิวสู้ฉันฮิวสู้แล้วก็ Lifeweaver ค่อยๆฮิวลูซิโอก็ได้อะไรแบบนี้แต่ถามว่าฮิวทันไหมก็อาจจะไม่ทันแต่ก็ยังน่าจะทันกว่าเซนยาต้าแล้วกันแล้วก็ฮิวได้เป็นหมู่ boost heal ได้ boost อะไรได้แล้วก็เป็นเหมือนการเหมือนเป็นการ sup ลูซิโอให้อีกทางหนึ่งให้ให้ลูซิโอไม่ตายแต่กับคนอื่นก็ต้อง sup ด้วยก็เป็นงานหนักของทั้งคู่ถ้าเล่นในส่วนของลูซิโอครับสำหรับผมนะ ตัวต่อไปคิริโกะอ่ะคิริโกะก็เป็นตัวที่ฮิว จะเรียกว่าฮิวตัวเดียวไหมอ่ะมันก็ไม่ฮิวตัวเดียวนะคือเพราะว่าถ้าเกิดเนี่ยเราโฟกัสเนี่ยเราสามารถฮิวได้สองตัวพร้อมกันแต่ก็เป็นการฮิวที่ค่อนข้างแรงถ้าโฟกัสตัวใดตัวหนึ่งคือฮิวแรงมากโอกาสตายคือค่อนข้างน้อย แล้วก็มีคลิกขวาที่เป็น damage ที่ค่อนข้างแรงมากแต่ก็นะฮะต้องยิงแม่น นะครับซึ่งก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่ ถ้าเหมาะไหมผมว่าเหมาะเหมาะพอสมควรเพราะว่าฮิวระยะไกลได้ไม่ต้อง pocket กับเพื่อนมี skill ในการหลบดีมีล้าง buff อะไรแบบนี้ค่อนข้างเป็นอีกหนึ่งตัวที่ค่อนข้าง skill ครบแล้วก็สามารถให้ Lifeweaver เนี่ย combo กับนางได้ด้วยแบบไต่ขึ้นไปข้างบนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบให้ให้ช่วยดึงขึ้นข้างบนยิงโชะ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 ถ้าแบบจังหวะได้เปรียบอะไรอย่างเงี้ยหรือแบบพอแบบเสียเปรียบปุ๊บก็ฮิวระยะไกลหรือว่าจะซิสเต็ปไปหาเพื่อน ultimate อะไรอย่างงี้ได้หมดก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมว่าค่อนข้างเหมาะในระดับหนึ่งเลย นะครับอันนี้ก็เป็นตัวที่เหมาะเพราะที่ผมบอกอ่ะมันต้องเป็นตัวที่ main heal จริงๆต้องเป็นตัว heal แรงๆอะไรอย่างงี้คิริโกะเล่นกับ Lifeweaver ได้ค่อนข้างดีนะครับผมตัวต่อไปบิกิต บิกิตเนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวที่ที่ผมบอกไปแล้วมันไม่ใช่ตัวละครที่ heal ได้แรงและต่อเนื่องมากถ้าไม่ได้ปะทะกับศัตรู คือถ้าอยู่ไกลกับศัตรูอย่างเงี้ยเนี่ย heal ยังไงอะ heal กับเพื่อนก็คือต้องโยน repack เอ่อ repack อะไรนี่ใช่ไหม เอ่อในส่วนของรีเอ่อ repair pack อย่างเดียว repack นะรวมกันเลยอย่างเดียวเท่านั้นนะครับคือถ้าหมดปุ๊บก็คือคุณจะไม่สามารถ heal เพื่อนได้เลย ดังนั้นถ้าสู้ในระยะประชิดหรือไปกับทีมเนี่ย ก็ถือว่าสู้ได้นะครับอาจจะเป็นตัวละครที่เอาไว้สู้กับทีม ฝั่งตรงข้ามและตีเพื่อทำ damage แล้วก็ heal ให้กับเพื่อนแต่ คุณก็สามารถโดนสวนตายได้เหมือนกันเพราะเลือดมีเพียงสองร้อยและ damage ที่ค่อนข้างช้าแม้ว่ามันจะเออค่อนข้างแรงแหละในการตีทีอ่ะมันก็ไม่ได้เบาแล้วก็ฮิวตัวเองด้วยแต่ว่า damage มันเออตีค่อนข้างช้าก็อาจจะโดนสวนตายได้สวยสวนตายได้แต่ว่าในส่วนของ Lifeweaver ต่อให้ฮิววิกิตสู้ ผมว่าไม่ทัน เราจะได้เห็นกันไปแล้วว่ามันฮิวไม่ทันจริงนะครับฮิวไม่ทันเลยซึ่งบิกิตถามว่าเหมาะไหมไม่ได้เหมาะขนาดนั้นโดยส่วนตัวคิดว่าไม่ได้เหมาะขนาดนั้นเพราะว่ามาทำให้ถ้าถ้าเทียบกันระหว่างบิกิตกับลูซิโอผมว่าลูซิโอน่าจะมีประโยชน์กว่า แถม ultimate ลูซิโอก็ save ทีมได้ดีกว่าด้วยนะครับแถมแบงพิ้วกว่ากระโดดไปกระโดดมายิงไปยิงมาทำให้ศัตรูยิงยากกว่าถ้าเทียบกันผมว่าลูซิโอน่าจะตอบโจทย์มากกว่าด้วยซ้ำถ้าเทียบกับบิกิตนะครับ ตัวต่อไป บัพติสครับบัพติสเป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมคิดว่า ค่อนข้างเหมาะ เพราะว่าเป็นตัวละครที่ยิงได้ไกล ระยะใกล้ระยะไกลเล่นได้หมด ถ้าเล่นระยะใกล้ก็จะมีในส่วนของ skill heal หมู่กด left shift อ่าเป็นการ heal หมู่ซึ่ง heal ได้ทั้ง heal ได้ทั้งทีม ซึ่งก็เป็น skill ที่ดีมากแล้วก็ heal ได้ตลอดเนี่ย heal เนี้ยก็โดนทั้งทีมถ้าโดนตรงๆ ถ้าโดนเต็มๆก็ heal เยอะแต่ถ้าโดนข้างๆก็จะ heal ทักรอบๆแล้วก็มี skill Immortality ที่สามารถเอาไว้ save ทีมได้อีก บัพติสก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมว่าค่อนข้าง เล่นได้ดีกับ Lifeweaver เลยนะครับโดยส่วนตัวคือดูจาก skill ที่สามารถ support กันได้หรือ skill กระโดดที่สามารถขึ้นไปเล่น high ground กับ Lifeweaver ได้นะครับหรือว่าเพื่อน Lifeweaver สร้างแพลตฟอร์มอยู่แล้วก็โดดไปหาถ้าแบบคำนวณดีไปอยู่ข้างบนเงี้ยแล้วก็ช่วยยิงยิงมาโยน heal มาชิวๆอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ได้ หรือจะเล่นคุกวงในก็ได้แล้วให้ Lifeweaver Lifeweaver เนี่ยคอย heal จากข้างนอกอะไรอย่างงี้มันได้หมด ถือว่าเป็นหนึ่งตัวที่ค่อนข้างครบเครื่องโดยเฉพาะ ultimate อีก เนี่ยเล่นเดมัดแล้วให้ Lifeweaver คลิกเอ่ออะไรนะเปลี่ยนปืนแล้วยิงอ่ะโอ้โหบอกเลย Matrix โอ้โหอย่างแรงแต่ก็ต้องยิงให้โดนนะอืมซึ่งโดยส่วนตัวคิดว่าเล่นได้เป็นตัวที่ผมว่าน่าเล่นนะครับเดี๋ยวค่อยสรุปอีกทีว่าตัวไหนควรเล่นอันดับหนึ่งกับสองอันดับสองอันดับสามตัวต่อไปโหตัวนี้ เล่นกับอะไรก็อร่อยนะ <laughs> เล่นกับอะไรก็ดีเป็น support ที่เล่นกับอะไรก็ดีหมดนะครับเพราะว่าเป็น support ที่ heal แรงมาก heal แรงมากทำ damage แรงมากดีทุกอย่างยกเว้นเรื่องเดียวคือเอาตัวรอดลำบาก นะครับดังนั้นการมี Lifeweaver เนี่ยอันนาน่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ อ่าน่าจะค่อนข้างตอบโจทย์กันเป็นอันดับหนึ่งโดยส่วนตัวเลยนะเท่าที่ผมดู skill มาเพราะว่าอันนาอันนามีข้อเสียหลักคืออะไรครับหนีไม่ได้ใช่ไหมหนีไม่หนีลำบากอ่ะแถม nerf ไปแล้วด้วยในส่วนของ patch ล่าสุดที่แบบว่าเออ Sleep Dart เนี่ยจะมีผลกับเอ่อตัวแท้งได้น้อยลงอีกเหลือแค่ สามจุดห้า วิ ดังนั้นการที่ Lifeweaver มาเล่นกับอันนาถือว่าเป็นอีกอีกอีกคู่หนึ่งที่ผมว่าเจ๋งเพราะว่า Lifeweaver สามารถสร้าง position ต่างๆให้อันนาขึ้นไป heal ข้างบนเนี้ยสมมติสร้างปุ๊บขึ้นมาแล้วอันนาก็ยิงจากข้างบนก็ได้ทำให้อันนาเนี่ยรอดจากการโดนศัตรูตีเพราะว่าไม่ต้องเข้าไปตีระยะใกล้ไงขึ้น high ground ถึงถ้าศัตรูจะมาฆ่าเราก็ต้องเป็นตัวที่ปีนได้หรือเป็นตัวที่ต้องยิงไกลๆได้อย่างเดียวเช่นแบบ อะไรนะ Widowmaker หรือว่าเป็นในส่วนของ Ashe เป็นตัว sniper อะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าแบบฝั่งตรงข้ามเป็นแบบ Soldier ซิกเงี้ยเราก็สามารถยิงอยู่ข้างบนแล้วก็ heal อย่าง heal อย่างนี้แล้วก็ยิง heal เพื่อนก็ได้แล้วถ้าเกิด Soldier ยิงเราอยู่ในระยะไกลก็ damage drop อีกเราก็น่าจะได้เปรียบกว่าแต่ก็เป็นอาจจะเป็นข้อเสียคือว่าเราอาจจะอยู่เป็นเป้าให้ยิงง่ายๆแต่แต่ที่ position ให้เดินมันก็ค่อนข้างสูงนะคือถามว่าขึ้นไปอยู่ข้างบนตรงเอ่อ Lifeweaver เนี่ยคือขึ้นไปอยู่บนเนี้ยเนี่ยแล้วอยู่เงี้ยแล้ว heal เนี่ยสมมติเราเป็นอันนาใช่ป่ะเรา heal แล้วสมมติเราอ่าเรา heal เงี้ยเนี่ย heal เงี้ย คลิกซูม
เป็นบทเรียนที่ดีใช่ไหมล่ะ
heal ซูม heal ซูม heal ผมว่าโอเคนะแถมมันอยู่นานด้วย อืมรวมไปถึง skill ที่สามารถช่วยเหลืออันนาได้สมมติอันนาจะตายดึงมาเลย จบ
Safety in numbers.
อืม ก็น่าจะประมาณนี้อ่ะมาสรุปเลยแล้วกันคือผมพูดคร่าวๆนะเพราะว่าจริงๆบอกไว้ก่อน skill ของแต่ละตัวละคร ไม่ได้วัดผลกับ skill play ของผู้เล่นนะครับคือถ้าผู้เล่นเก่งจริงๆอ่ะเล่นตัวไหนเขาก็เล่นได้ดีอยู่ที่ว่าผู้เล่นคนนั้นเข้าใจตัวละครนั้นและดึงความสามารถตัวละครนั้นมาใช้ได้มากแค่ไหนแต่นี่ก็เป็นแค่คร่าวๆและแบบแนะนำว่าเหมาะสมกับตัวไหนมากกว่ากันในความเห็นของผมซึ่งอ่ะเดี๋ยวพูดนิดนึงไอ้ที่ผมบอกไปว่าโพลที่ผมบอกว่าเออผมลองเปิดโหวตตัวที่หนึ่งก็เป็นตัวอะไรฮะอันนาอันนาจริงๆหลายๆคนบอกว่าอันนาตัวที่สองเป็นเมอร์ซี่ตัวที่สามเป็นคิริโกะนะครับอืมอ่ะซึ่งผมจะให้ผมจัดอันดับอันดับนะตัวไหนเหมาะสุด Lifeweaver เหมาะใครล่าเหมาะกับใครที่สุดอันนาอันนานี่โนหนึ่งเลยเหมาะที่สุดแล้วนะครับเพราะว่าเป็นตัวละครที่ช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันได้ดีมากเพราะ Lifeweaver เนี่ยก็สามารถช่วยชีวิตอันนาได้อันนาก็สามารถ heal ได้แรงมี Biotic Grenade ที่ทำให้แบบ boost heal ให้กับเพื่อนอีกอะไรแบบนี้ก็น่าจะเหมาะเป็นอันดับหนึ่งละอันนานี่เล่นกับตัวไหนก็ดีที่สุดแล้ว <laughs> จริงเล่นกับตัวไหนได้หมดนะฮะ ตัวต่อไปสำหรับผม อ่าผมไม่ใช่ main เมอร์ซี่บอกไว้ก่อน ผมอาจจะเล่นเมอร์ซี่ได้ไม่เก่งเล่นได้ไม่พิวพอ แต่ถ้าคุณเล่นเมอร์ซี่ได้พิวพอเนี่ยผมว่าเมอร์ซี่น่าเป็นอันดับสองแต่สำหรับผมถ้าให้ผมเล่นถ้าให้ผมเลือกเล่นกับในส่วนของ Lifeweaver ผมน่าจะหยิบในส่วนของบัพติสมา อันนี้อันนี้ความเห็นผมนะ อันดับสองสำหรับผมเป็นบัพติสนะครับที่มี skill ที่สามารถช่วยชีวิตเอ่อ Lifeweaver ได้ มี skill heal รอบตัว แล้วก็ heal เป็นระยะเป็นวงกว้าง แถมมีปืนที่สามารถทำ damage ได้อีก ก็จะคล้ายๆนาแต่ว่ามีในส่วนของช่วยชีวิตอะไรอย่างนี้ แล้วก็มี skill กระโดดได้ด้วย ซึ่งสามารถขึ้น high ground ได้ด้วยตัวเอง โดยที่ Lifeweaver ไม่ต้องมา support อะไรตัวนี้เท่าไหร่ ก็ช่วย heal ด้วยก็ได้อะไรแบบนี้นะครับ ตัวต่อไปที่ผมว่าเหมาะ อืมสำหรับผมถ้าคิริโกะกับเมอร์ซี่ผมก็คงเลือกคิริโกะเหมือนเดิมเพราะผมเล่นเมอร์ซี่ไม่เก่ง เท่ปะแต่ถ้าใครเล่นเก่งก็เมอร์ซี่นะ นะผมคิริโกะคิริโกะก็เป็นหนึ่งตัวที่เล่นได้ในระดับหนึ่งเพราะว่ามี skill ในส่วนของการล้าง debuff ใช่ไหมล้าง debuff แล้วก็ Swift Step ที่สามารถไปหาเพื่อนได้ สามารถไปช่วย Lifeweaver ก็ได้อ่า save ไปช่วย save Lifeweaver Lifeweaver ก็สามารถ สามารถใช้ skill platform platform เนี่ยเพื่อช่วยให้ทั้งสองคนรอดจากตรงนั้นก็ได้คือ combo กันดีมากนะครับแต่ว่าก็นั่นแหละสำหรับผมว่าเป็นอันดับสามแล้วกันเพราะอาจจะ heal กันเรื่อง heal เนี่ยอาจจะลำบากนิดนึงเพราะว่ามันก็ใช้เวลา heal พอสมควรอันนี้คืออันดับสามอันดับสี่อ่ะเมอร์ซี่แล้วกันสำหรับผมอ่ะเมอร์ซี่อันดับสี่ถ้าจะให้เล่นแต่เมอร์ซี่ก็ต้อง step ดีนิดนึงคือถ้าเดินชิวๆก็อาจจะโดนอาจจะโดนคิวได้เหมือนกันอันดับที่ห้าสำหรับผม มอยล่าผมว่ามอยล่าโอเคอยู่มอยล่ากับลูซิโออันนี้แล้วแต่ skill play นะแต่สำหรับผมว่ามอยล่าสำหรับผมผมอาจจะเล่นมอยล่าได้ดีกว่าอ่ามอยล่าอาจจะดีแต่ว่าก็ต้องควบคุม control ในส่วนของ skill ดีๆเพื่อให้ heal เนี่ยอยู่ได้นานที่สุดเพราะว่าเราต้อง heal ทั้งทีมเพราะ Lifeweaver heal แรงจัดนะ heal ตัวเดียว heal ช้าด้วย <laughs> นะครับผมตัวต่อไปที่ผมว่าเล่นด้วยกันได้ลูซิโออันนี้ลูซิโอเล่นได้แต่ถ้าเทียบกับมอยล่าแล้วแต่อันนี้อยู่ที่ฝีมือแต่ผมว่าลูซิโออาจจะเป็นอันดับอันดับนี้อันดับที่เท่าไหร่วะหกเนาะลูซิโออันดับต่อไป อ่าระหว่างเซนกับบิกิตเหรอ ผมว่าบิกิตแล้วกัน อืมผมให้เซนอันดับสุดท้ายความเห็นส่วนตัวนะทุกคนไม่ผิดนะทุกคนมีความเห็นส่วนตัวได้บิกิตอาจจะเป็นตัวละครที่เล่นได้ เล่นแบบต่อสู้แบบในในวงใน ในในจุดใน control ตรงนั้นได้ใน point ตรงนั้นได้แต่ว่าก็ให้ Lifeweaver คอย heal ระยะไกลคอยตอดคอยดึงคอยช่วยทีมอะไรแบบนี้นะครับแล้วตัวสุดท้ายเซนยาต้า อันนี้เป็นอีกเป็นอีกหนึ่ง support ที่คุกวงในไปคือโอกาสตายค่อนข้างสูงดังนั้นถ้าเล่นกับ Lifeweaver เนี่ย คือถ้าไม่ไม่นับเรื่องความแม่นยำนะผมยังไม่นับความเรื่องความแม่นยำของ skill play นะ ตายทั้งคู่แน่ๆนะครับเพราะว่า heal กันไม่ทันแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมกล้าพูดเลยถ้าไม่เปิด ultimate นะอันนี้คือแต่ละตัวนี่ผมไม่นับ ultimate เลยนะ ultimate นี่คือแล้วแต่จังหวะการใช้นะครับ ถึงถ้าไม่เปิด ultimate ทั้งคู่อ่ะไม่ต้องห่วงเลยตายคู่แน่นอนยิ่งเข้าไประยะประชิดโดนหรือว่าโดนศัตรูเข้าข้อหาเนี่ยก็โอกาสตายคือสูงมากนอกจาก Lifeweaver จะดึงช่วยชีวิตมาอะไรแบบนี้แล้วก็ dash หนีแต่ก็เซยาต้าบอกว่าอาตมาไม่มี dash โยมนะอาตมามีแค่ส่งติงที่ถีบศัตรูกระเด็นแค่นั้นเองนะครับอ่ะนี่ก็เป็นความเห็นส่วนตัวของผมนะครับกับในส่วนของตัวละคร Lifeweaver นะที่ว่าสามารถเล่นกับตัวไหนได้บ้างก็อันดับหนึ่งเรียงอีกทีหนึ่งอันนา อันนานะอันนาอันดับหนึ่งบัพติสคิริโกะ เมอร์ซี่ มอยล่า ลูซิโอ บริกิต เซนาต้าอ่าแล้วก็สอบถามคุณดูสักหน่อยในแปดตัวนี้คุณคิดว่าเอ่อ Lifeweaver เหมาะกับตัวไหนเป็นอันดับหนึ่งแล้วก็ไม่เหมาะกับตัวไหนเลยเป็นอันดับสุดท้ายอันดับอันดับหนึ่งแบบที่ไม่เหมาะเลยเออจะได้แบบแค่สองตัวพอไม่ต้องมาเรียงลำดับให้ผมเอาแค่อันดับหนึ่งที่เหมาะที่สุดแล้วก็อันดับที่ไม่เหมาะที่สุดอ่าซึ่งเราผมอันดับเหมาะสุดคืออานาอันดับไม่เหมาะสุดคือเซนยาต้าลองคอมเมนต์กันมาได้นะครับพูดคุยกันก็ผมบอกแล้วว่าในส่วนของ Lifeweaver ไม่ใช่ตัวละครที่เล่นง่ายไม่ใช่ตัวละครที่แบบเดินมาชิวๆเดินฮิวสวยๆไม่ใช่ไม่ใช่แบบนั้นเลยตัวนี้เป็นตัวที่ communicate ต้องดีมากๆนะครับก็มารอดูอีกทีว่าเข้าเซิร์ฟจริงแล้วการเล่นกับคนจริงๆอะไรยังไงจะเป็นยังไงในส่วนของ Lifeweaver นะเอาโอเควันนี้มานี้แล้วกันครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด sub กดแชร์ครับเป็นกำลังใจ gongza ให้ผมสำหรับวันนี้เอาไว้เช่นครับอันนี้น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายของเซิร์ฟ test season สี่แล้วทุกคน <laughs> ทำมาเยอะแล้วโอเคไว้เจอตอนเซิร์ฟจริงเลยฮะในส่วนของ Lifeweaver ครับสวัสดีครับ